ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ค่ะ นักเรียนดูภาพหน้านี้นะคะลูก เพราะว่าในหน้านี้นี่บอกว่าเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หนึ่ง ให้นักเรียนฝึกวาดภาพแจกัน ร่ม ส้อม โต๊ะ เก้าอี้ กุญแจ แล้วก็ถ้วยกาแฟ อ่า ลองวาดดูนะคะ แล้วก็กำกับชื่อด้วยตนเองค่ะ นี่จะเป็นการวาดภาพแจกันนะคะ เราต้องอ่าดูตรงกลางก่อน ตรงกลางตรงนี้ แบ่งส่วนตรงกลางลงมา แล้วก็ซ้ายขวาเท่ากัน ร่มก็เหมือนกันนะคะ ยึดหลักความสมดุล แต่ก็จะมีโต๊ะกับเก้าอี้ ที่เราวาดในลักษณะแบบ perspective ก็คือระยะใกล้กลางไกล ถ้วยกาแฟเหมือนกันค่ะ ทำให้เหมือนจริงนะคะ ช้อนส้อม ถ้วยกาแฟ เก้าอี้ อันนี้จะยากหน่อย แล้วค่อยมาระบายสีนะคะ วาดเสร็จแล้วค่อยมาระบายสีค่ะ ดูแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ